ดีค่ะ มาค่ะ ข้าวปุ้นน้ำงัว แซ่บบ้านแพงนะ นี่ อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้น เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซุปเนื้อวัว นี่เปื่อยๆเลยนะ มีหน่อไม้แล้วก็เอ็นแก้วกรุบๆค่ะ มาค่ะ ใครเคยทานบ้างคะ นี่ หอม ให้เยอะนะ เนื้อเขาให้เยอะมาก ว้าว เส้นข้าวปุ้น เส้นขนมจีน เส้นเหนียวฮะ ลืมถามว่าบีบเองหรือเปล่า เส้นเขาทำเองหรือเปล่า นุ่มมาก ชอบตรงนี้ เอ็นแก้วกรุบๆ เปื่อยๆ ไม่เหนียวนะคะ เนื้อเปื่อยมาก มีเลือดหน่อไม้ ปรุงก็จะปรุงคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลย เอ็นแก้วกรุบๆค่ะ กรุบๆนุ่มๆเด้งๆนะคะ ซุปนัวนะ อันนี้คือไม่ปรุงนะคะ ไม่ได้ปรุงเลย อร่อยแล้ว กรุบๆ ชอบ แซ่บ บ๊ายบายค่ะ